อำนาจนิยมดิจิทัลในอุษาคเนย์อาเซียนร่วมใจกันควบคุมปิดกั้นคุกคามออนไลน์นะฮะเนปาลเนี่ยเพิ่งปิดโซเชียลมีเดียไปนะครับโดยที่อันนี้เป็นบทความในคุณวัจนาวรยางกูลในกรณีของล่าสุดเนี่ยตามข่าวเมื่อวานนี้ที่รายงานกันหลายสำนักก็คือว่าประชาชนในเนปาลเขาชุมนุมกันโดยที่เขาต่อต้านการออกนโยบายของรัฐบาลนะฮะซึ่งเขาอ้างอิงว่าบริษัทข้ามชาติเนี่ยไม่ได้มาจดทะเบียนอย่างถูกต้องซึ่งเป็นข้ออ้างซึ่งงี่เง่าของหลายรัฐบาลทั่วโลกที่ต้องการเลือกปฏิบัติต่อบริษัทข้ามชาติในแบบที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่ได้ได้ความสุขอะไรทั้งสิ้นจากรัฐบาลแต่กฎหมายท้องถิ่นเนี่ยมันบังคับให้ทำนู่นทำนี่พอบริษัทข้ามชาติทำไม่ครบเนี่ยไอ้คนที่เดือดร้อนมันไม่ใช่แค่บริษัทข้ามชาติมันคือประชาชนที่เขาพึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนปาลสั่งปิด shutdown การเข้าถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลายแห่งที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดการจดทะเบียนกับรัฐโดยที่มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สี่ กันยายนรัฐบาลเนปาลสั่งให้ทำการบล็อกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหมด ยี่สิบหก รายการนะฮะเข้าใจหรือยังว่าทำไมคนเขาชุมนุมถ้ารัฐบาลที่ไหนในโลกสำคัญตนเองผิดแล้วทำในสิ่งนี้โดยอ้างกฎหมายเนี่ยประชาชนเขาก็ลุกฮือ การบังคับใช้กฎหมายสำคัญไหมก็สำคัญมันไม่ได้สำคัญระดับที่คุณจะมาปิด Facebook เอางี้ดีกว่าเพราะ Facebook มันสำคัญกว่าหน่วยงานรัฐในการให้บริการประชาชนเนี่ย นะ YouTube ก็เช่นเดียวกันมันให้ทั้งความบันเทิงมันให้ทั้งการประกอบอาชีพมันไม่ได้เอาเงินจากเรามันให้ตังค์เรา Facebook เนี่ยสร้างรายได้กับผม ส่วนหน่วยงานรัฐเนี่ยเอาเงินของผมไป นะครับเพราะฉะนั้นคนเขามองเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้เพราะฉะนั้น เมื่อมีการปิดทั้งหมด ยี่สิบหก แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ Facebook Instagram YouTube WhatsApp Reddit LinkedIn อันนี้รัฐบาลโง่หรืองี่เง่าฮะเนี่ย คุณปิดทีเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยคุณบ้าเปล่าวะ เนปาลนี่มีอะไรบ้าๆบ่อยนะฮะ มีปัญหาเยอะแยะมากมายนะปัญหาตอนนั้น strike ไม่สามารถเก็บขยะได้จนขยะเต็มเมืองแบบกลิ่นเหม็นโอ้โหเละเทะ ก็คือ Reddit LinkedIn WhatsApp X YouTube Instagram Facebook เนี่ยนะฮะ เขาไม่ยอมจดทะเบียนตามที่กฎหมายในรัฐบาลเนปาลกำหนดแพลตฟอร์มซึ่งผ่านการจดทะเบียนและไม่ได้รับผลกระทบก็มีอย่างเช่น TikTok Viber WeTalk Nimbus แล้วก็ Poppo Live ผมไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าบริษัทข้ามชาติหลายแห่งพวกนี้เขาตั้งใจทำอะไรผิด ผมคิดว่าเขาโดนกลั่นแกล้งคือมันปกติพวก YouTube หรือพวก ไอ จี เนี่ยพวก Facebook เขา เขามีความพร้อมในการร่วมมือนะเขาไม่เหมือนสมัยแรกซึ่ง Uber เข้ามาแล้วก็แบบไม่ได้อยากร่วมมืออะไรมากอะ ใช่ไหมคือคือบริษัท คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเขา operate ในเมืองไทยได้เนี่ย ยกเว้นซะว่าเนปาลไปทำอะไรพิสดารเนี่ยเขาก็น่าจะบริหารในเนปาลได้ นะเขาคือบริษัทพวกนี้เขาก็ให้ความร่วมมือหน่วยงานรัฐเขาไม่ได้เป็นประเภท idealist มากนัก การปิดแพลตฟอร์มทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่นะฮะ โดยมีการประท้วงชุมนุมกันทั่วประเทศโดยเฉพาะในในนคร ในแคทมันดูหรือกัดมันดูนะฮะ การประท้วงรุนแรงนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า คน แล้วก็บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติวิจารณ์ว่ามีการปิดแพลตฟอร์มละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานและเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนมาตรการดังกล่าว ภายหลังการเกิดการประท้วงขั้นแรงรัฐบาลได้ยกเลิกการสั่งบล็อกโซเชียลมีเดียแล้วโดยยืนยันยกเลิกอย่างเป็นทางการประกาศโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารและสารสนเทศ นายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ห่วยเองมีการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องดังกล่าวและให้ค่าชดเชยแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตรวมถึงการรักษาพยาบาลฟรีแก่ผู้บาดเจ็บ นะเพราะฉะนั้นโอเคงั้นสรุปก็คือว่าตกลงพี่น้องประชาชนในเนปาลได้รับสิทธิ์ กลับคืนมาในฐานะพลเมืองแล้วนะครับก็คือสามารถใช้ สื่อสังคมออนไลน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมแสดงความยินดีด้วยคือมันเป็นสิทธิพื้นฐานไปแล้วอะ รัฐบาลเนปาลเนี่ยแบนโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มในรอบนี้นะครับอีกครั้ง Facebook Instagram WhatsApp X Twitter นะฮะ ซึ่ง Twitter แบนไม่ได้เลยนะฮะผมถูกขโมยโจรกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ LinkedIn ก็แบนเดี๋ยวคุณไปแบน LinkedIn หาสวรรค์วิมานที่ไหนวะใครคิดว่านโยบายประเภทนี้ มีการออกกฎซึ่งมีชื่อว่า Directive on Regulating the Use of Social Media โดยที่เป็นกฎหมายซึ่งผ่านออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม บังคับให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆต้องจดทะเบียนกับกระทรวงสื่อสาร แล้วก็ตั้งตัวแทนหรือตัวแทนติดต่อภายในประเทศเออเขาก็คือให้ ให้ตั้ง local เอ่อให้ให้ให้ corporatize ในระดับท้องถิ่น แล้วก็ให้มีระบบการจัดการร้องเรียนและควบคุมเนื้อหาแต่หลายแพลตฟอร์มไม่ทำตามแม้รัฐบาลจะออกเตือนและให้เส้นตายสิ้นเดือนสิงหาคม เงื่อนไขรัฐบาลเยอะเกินหรือเปล่าล่ะ คือเอาจริงก่อนหน้านี้บริษัทพวกนี้เขาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไหมถ้าเขาไม่ได้สร้างเขาให้แต่ความสุขเนี่ยนะฮะ คุณไปยุ่งกับเขาทำไม เหตุผลที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการรัฐบาลอ้างว่ามีการปล่อยข่าวปลอมและก็มีการเกิดอาชญากรรมไซเบอร์ แล้วก็ต้องคุมเนื้อหา hate speech เนื้อหาที่บ่อนทำลายความมั่นคงฟังคุ้นๆไหมฮะทำให้แพลตฟอร์มต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะฮะแพลตฟอร์มเขาก็รับผิดชอบ การแบนการแบนเนี่ยอ้างคำสั่งของศาลฎีกาที่เนปาลนะครับทำให้โซเชียลต้องจดทะเบียนในรูปแบบนี้ทั้งหมดรวมทั้งมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้ด้วยที่รอดไปก็มี TikTok Viber WeTalk Nimbus แล้วก็ Poppo Live นะฮะ มีการประชุมบนท้องถนนโดยเฉพาะเยาวชนนะครับแล้วก็มีการสลายการชุมนุมด้วยการใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางกระสุนจริงมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า คน แล้วก็บาดเจ็บกว่าร้อยคน การแบนละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนบอกผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะธุรกิจออนไลน์แล้วก็ภาคไอทีเสียหายหนักเพราะพึ่งพาแพลตฟอร์มระดับโลกในการสื่อสารและในการทำการตลาดเพราะฉะนั้น รัฐบาลในเนปาลรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ห่วยมากในการออกนโยบายนี้นะครับสำคัญตนเองผิดด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นบริหารรัฐบาลในประเทศไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างในสหรัฐเนี่ยการปิด TikTok เนี่ยเขาก็ดันออกไปแล้วทรัมป์ก็รู้ว่าคนอเมริกันเขานิยมใช้ TikTok เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ปล่อยให้ปิด คือคุณูปประโยชน์ของเทคโนโลยีพวกนี้มัน มันสูงเกินไปกว่าที่ มันสูงเกินไปกว่าที่รัฐบาลไหนเนี่ยจะมาแทนที่ได้ ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ที่ผมมีอิสรภาพในการพูดในทุกเรื่องที่ผมพูดแบบนี้ มันไม่ใช่เพราะอะไรเลยฮะมันมันมันเพราะบริษัทเดียวฮะมันเพราะ YouTube บริษัทเดียว ผมมีอิสรภาพในการพูดทุกประเด็นที่ผมพูดเนี่ยเพราะ YouTube เนี่ยแหละ มันสร้างเทคโนโลยีซึ่ง ไม่ใช่ YouTube แล้ว Google มันซื้อ YouTube มาในปี สองพันหก แล้วมันก็พ่วงติดกับ Search Engine แล้วมันทำให้แล้วมัน democratize การเข้าถึงข้อมูลของประชาชนทั่วโลก แล้วมัน มันกรองเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาที่ลามกอนาจารแล้วก็รุนแรงเนี่ยออกไปได้สำเร็จด้วยระบบของมันที่เก่งและดีไปกว่าทุกระบบของทุกรัฐบาลในทุกประเทศ นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข่าวเนปาลมันย้ำถึงความห่วยแตกของของความสำคัญตนเองผิดของผู้ซึ่งถืออำนาจรัฐในการที่จะมามาละเมิดสิทธิประชาชนแล้วก็ไปกล่าวอ้างบริษัทข้ามชาติว่าไม่ทำตามกฎหมายขออภัยบริษัทข้ามชาติพวกนี้มันให้ความสุขต่อพี่น้องประชาชนและให้รายได้ต่อพี่น้องประชาชนมากไปกว่ารัฐบาลไหนมีปัญญามอบให้ ผมโมโหแทนชาวเนปาลฮะ ไม่มีใครมาปิด YouTube ที่นี่ผมก็อดดิ ถ้าวันนี้มีคนมาปิด YouTube ผมก็ต้องไปสมัครงานอ่านข่าวในสถานีโทรทัศน์ทั่วไปแบบที่มันก็จะมีกรอบในการนำเสนอ ดังนั้น ที่เรามีวันนี้ได้เนี่ยเพราะเทคโนโลยีพวกนี้แหละฮะ